นี่และสำหรับตอนนี้ดิฉันอยากรู้แล้วค่ะว่าตกลงแล้วว่าการเป็นไทรอยด์มันดีหรือไม่ดีแล้วหนูอะจะลองเป็นได้ไหมหรือว่าเออจะต้องทำยังไง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้พี่หมอให้เป็นเลย
เอาเหรอได้ได้ใช่ไหมไปคุยกันเลยได้ไหมคะ
<laughs> อ่าไปคุยกับคุณหมอธัญวัฒน์กันครับ ต้อนรับคุณหมอครับสู่ Healthy Variety สุขภาพดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับสวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับผม
ะ
ครับผมคุณหมอธัญวัฒน์นะครับ
อุ๊ย
จากโรงพยาบาลพระรามเก้า
ค่ะ คุณหมอยังหนุ่มอยู่เลยนะคะ
ครับผมคุณหมอช่วยเสกไทรอยด์เป็นพิษให้เลยเพราะอยาก
ค่ะอยาก
อ๋อครับ
ผอม
จะเป็นมาก
<laughs>
เดี๋ยวก่อนคืออ้าวตกลงโรคไทรอยด์กับไทรอยด์เป็นพิษคือโรคเดียวกันเหรอคะ
จริงๆคำว่าโรคไทรอยด์มันเป็นคำกว้างๆอะครับ
อือหือ
ค่ะ
จริงๆไทรอยด์จริงๆแล้วมันมี หลายปัจจัย หมายถึงว่ามีหลายแบบนะครับ
ครับ
อืม
เป็นพิษหรือไม่เป็นพิษหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วสาเหตุของคนที่เป็นไทรอยด์มันเกิดจากอะไร
จริงๆสาเหตุเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากๆ คืออาจจะมีพันธุกรรมอย่างเงี้ยครับ ส่งต่อทำให้เกิดเป็นมะเร็งไทรอยด์นะครับ
อือหือ
หรือว่าสาเหตุจากภูมิคุ้มกันที่บกพร่องผิดปกติทำให้เกิดเป็นไทรอยด์เป็นพิษได้ครับ
ครับ อือหือ ครับผม
ครับ
มันมีสัญญาณเตือนไหมคนที่เป็นไทรอยด์
อืม
เพราะโดยส่วนมากเขาบอกอ่าถ้าไทรอยด์ก็คือเริ่มคอจะแบบ
ครับ
คอจะบวมบวม
บวมบวม
อืมครับผม
อันนั้นไหม
เดินแล้วเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยง่ายขี้ร้อนอย่างเงี้ยจริง
อืม ครับ
อืม
ไหมคะ
อืมจริงๆต้องแยกนะครับ ถ้าพูดถึงว่าสัญญาณเตือนเนี่ยต้องแยกว่าเป็นไทรอยด์ชนิดไหน
อือหือ
อืม
เป็นโรคไทรอยด์ชนิดไหนก็คือ อย่างเช่น กลุ่มที่ไทรอยด์เอ่อไม่เป็นพิษแต่เป็นก้อนหรือเป็นมะเร็งไทรอยด์เนี่ยครับสัญญาณเตือนก็คือมันจะไม่มีอาการอะไรนะครับ แต่ว่าอยู่ดีๆก็จะมีก้อนปูดออกมาที่คอ
เดี๋ยวก่อนคุณหมอ
ครับ
ก็
มะเร็งไทรอยด์ก็คือมะเร็งชนิดหนึ่งเนี่ยเหรอแล้วเป็นที่ไทรอยด์เนี่ยเหรอ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
อืม
อันนั้นชนิดหนึ่งอันนั้นก็น่าจะเป็นประเภทของมะเร็ง
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วถ้าไทรอยด์ที่เขาเรียกกันว่าแบบ
เป็นพิษ
ไทรอยด์ hyper hypo ไท
แบบอ้วนแบบผอมอย่างเงี้ย
อ้วนผอมเออ
อ๋อครับผม
เขาต้องมีสัญญาณเตือนยังไงบ้างคะว่าจะ
อืม
อืม
เป็นละไทรอยด์เป็นพิษแบบนี้
ครับคืออย่างสมมติเอ่อไทรอยด์ผอมหรืออย่างที่คนไทยก็จะรู้กันว่าเหมือนกับเป็นไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถามว่าสัญญาณเตือนเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีอาการ กินจุมาก
อืม
แต่ว่ากินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเลยอย่างเงี้ยครับ
หิวบ่อยอย่างเงี้ยเหรอ
หิวบ่อยกินทั้งวันแต่ผอม slender เลยอย่างเงี้ยครับ
อ
เออฮะ
หรื
ืม
ซึ่งเป็นที่น่าอิจฉาสำหรับหลายๆคนเนาะ
อว่าแบบ อืมใช่ครับ
มาก แต่เดี๋ยวอันนี้หนูอะทำป้ายมาละ
อ่าฮะ
ครับผม
หนูก็อยากจะให้พี่เอิร์ธเนี่ยถือกับหนูคนละป้าย
ทำทำป้ายยังไงอ่ะ
ก็ให้คุณหมอพูดมาว่า checklist ของคนที่จะเป็นไทรอยด์เนี่ยมีอะไรบ้างแล้วเราก็จะยกตื้อดึงตื้อดึงอย่าง
อืม
อ๋อ
นี้
ครับ
อยากลองสักสามข้อได้ไหมคะคุณหมอ
ครับผม
ได้ครับผม
ของคนที่เอ่อเรียกว่าเป็นสัญญาณความเสี่ยงที่จะเป็นไทรอยด์มีอะไรบ้างข้อแรกค่ะคุณหมอ
อืม ข้อแรกใช่ไหมฮะก็หงุดหงิดง่ายครับ
ค่ะ อ๋อเป็นค่ะ อ๋อ
โชคดีที่พี่ไม่เป็น
อ๋อครับ
อ๋อตายแล้ว
อ่าฮะ
อ๋อเออแล้วก็
อันนี้คืออันนี้คือสัญญาณเตือนในการเช็คอ่ะคุณผู้ชมลองเช็คตามครับผมนะครับทั้งสามข้อ
หงุดหงิดง่าย ค่ะ ค่ะหงุดหงิดง่ายไปแล้วข้อสองมีอะไรอีกคะ
ครับ ขี้ร้อนมาก
ขี้ร้อนมาก
เงี้ยครับ
เป็นค่ะ
ครับผม
และอย่างที่สาม
ค่ะไม่เป็นไรหรอกสองข้อเอง
อย่างที่สามก็คือทานเก่งแต่ผอมอย่างเงี้ยครับ
ทานเก่งนะพอ
ผอมไหมอ่ะไม่
เออ
ครับ
แน่ใจแต่เป็นคนแต่เป็นคนกินเก่งมาก
ก็ผอมอยู่นะก็ผอมอยู่
อืม
อือหือ
อ๋ออ้าวแต่แบบเนี้ย
เดี๋ยวนะนี่คือสัญญาณสัญญาณที่พอพอจะชี้นำว่ามีปัญหากับไทรอยด์แน่ๆอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับเป็นไทรอยด์เป็นพิษอย่างเงี้ยครับ
โอ
เพราะว่าไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยมันเกิดจากการที่เรามีตัวไทรอยด์ฮอร์โมนสูง
อ๋อ้ อือหือ
เผาผลาญสูงเมตาบอลิซึมสูงเนี่ยครับมันก็เลยเผาทิ้งหมดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือมันเผาผลาญดีเกิน
ครับ ใช่ครับ
อืม
ไป
ฮะ
อันนั้นคือต้องเป็นแบบผอมอ้าว
อือหือ
ใช่ครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าคนอ้วนคืออะไรคะคนที่เป็นไทรอยด์แบบอ้วน
อืม ถ้าไม่ได้เป็นไทรอยด์คงกินเยอะครับ
อือหือ
<laughs> พูดเล่นพูดเล่นครับถ้าไทรอยด์อ้วนเนี่ย
คุณหมอคะ
อ่าฮะ
ครับผม ไทรอยด์อ้วนก็คือหมายถึงว่าร่างกายเมตาบอลิซึมต่ำจากการที่ไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยไปหน่อย
อือหือ
นะครับคือคือไทรอยด์ฮอร์โมนน้อยแล้วก็จะเฉื่อยทั้งวันเฉื่อยชาแบบทำงานนิดหน่อยก็ง่วงแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
ครับ แล้วก็ ก็จะทำให้น้ำหนักขึ้น
ถ้าทำความเข้าใจนิดนึงเผื่อเผื่อคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ทางบ้านแล้วแบบเอ๊ะบางทีไทรอยด์ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะรู้แหละว่ามันอ้วนมันผอมไทรอยด์มันช่วยยังไงกับร่างกายมันช่วยผลิตน้ำย่อยหลายๆคนมองแบบนี้ว่าเอ้ย
ค่ะ อืม
อืมครับ
มันจะทำให้อ้วนผอมอะไรเงี้ยจริงๆมันทำอะไร
อืม
จริงๆตัวไทรอยด์เนี่ยมันเป็นอวัยวะที่อยู่กลางคอเลยนะครับ
ค่ะ
อือหือ
หน้าที่หลักๆของมันเลยเนี่ยก็คือสร้างตัวไทรอยด์ฮอร์โมน
อืม
ชื่อตามตรงกับตัวต่อมเลยนะครับก็ การที่ไทรอยด์ฮอร์โมนเนี่ยมันจะช่วยควบคุมเรื่องของเมตาบอลิซึมหรือการเผาผลาญในร่างกายนะครับให้มันดำเนินชีวิตไปได้ปกติครับ
อืม
อืมมันไป control อีกที
ก็คือการเผาผลาญ
ใช่ครับผม
นึง
ถ้ามากขึ้นปุ๊บก็คือเราเผาผลาญเยอะตัวเราก็เลยผอม
อืม ครับ
กับแบบที่เผาผลาญน้อยเราก็เลยจะมีน้ำหนักที่มากนั่นเอง
จริงๆมันเป็นความมหัศจรรย์ของ
ครับ
ของร่างกายเราเนี่ยแหละเนาะ
ร่างกายเนอะนะครับมันไปโยงระบบทั้งหมดเลยทีเดียวและทีนี้ไทรอยด์อ้วนหรือว่าไทรอยด์ผอมมันอันตรายยังไงวะถึงขั้นเสียชีวิตหรืออะไร
ค่ะ
อืม
อย่างนี้เลยไหม
จริงๆเนี่ยมันทั้งสองคือปกติสิ่งที่ดีที่สุดก็คือความพอดีใช่ไหมฮะ
อือหือ
ค่ะ
มากไปก็จะเป็นพิษมันก็จะไม่ดีทำให้หัวใจเราเต้นเร็วผิดปกติ
อืม
ครับ
มันก็จะเกิด อันตรายต่อชีวิตได้ถ้าเราไม่ควบคุมนะครับ
อ๋อเพราะ
อืม
ไทรอยด์ครับ
เผาผลาญเยอะมันก็จะทำงานเยอะ
ใช่ครับ
อืม
เงี้ยเนาะ
เหมือนไปวิ่งเยอะๆแล้วบางที
อืม
heart rate ขึ้นสูงมาก
อ
อ๋
หรือื
ม
ก็อันตรายครับ
อ อือหือครับผม
แล้วแบบนี้มีพฤติกรรมอะไรไหมคะที่มีผลทำให้คนปกติเนี่ยสามารถเป็นไทรอยด์เป็นพิษได้
พฤติกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่แน่ชัด
ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันจะเกิดจากภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับ
อือหือ
ส่วนใหญ่
คือใช่ส่วนใหญ่มันไม่ได้มีว่าเรากินอันนั้นอันนี้แล้วทำให้เป็นแต่ว่า ถ้าพูดถึงพฤติกรรมที่ที่เจอบ่อยๆนะครับก็คืออย่างเช่นเขาจะผสมตัวไทรอยด์ฮอร์โมนลงในพวกยาลดความอ้วนอย่างเงี้ยครับมันอันตรายครับ
อืม อ๋อ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นครับ
เหมือนเร่งระบบเผาผลาญให้ร่างกาย
แบบนั้นครับผมนะ
ครับ
อืม
ครับอ่ามาถึงเรื่องของวิธีการรักษานะครับมีคนถามว่าถ้าเป็นแล้วผ่าตัดได้ไหม
ค่ะ
อืมคือจริงๆแล้วเนี่ยโรคไทรอยด์เนี่ยครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม ถ้าเป็นเป็นพิษหรือเป็นมะเร็งเนี่ยผ่าตัดมันหายอยู่แล้วเพราะเรายกมันออกทั้งยวงเลยนะครับ
อือหือ
อืม
แต่ว่าถามว่าก่อนที่จะไปขั้นถึงขั้นตอนการผ่าตัดเนี่ยครับมันก็ต้อง ให้ยาก่อนหรือรักษาก่อนจนถึงสุดท้ายแล้วมันรักษาไม่ได้จริงๆก็อาจจะต้องผ่าตัดครับ
อื มก็คือจริงๆคุณหมอก็จะวินิจฉัย
อืม อืม
ความรุนแรงของโรคก่อนว่ามันแค่ไหนพยายามจะรักษาด้วยขั้นที่แบบอ่ามันพอโอเคก่อนอาจจะได้ไม่ต้องผ่าตัดเพราะจริงๆผ่าตัดมันก็เจ็บตัวเนอะ
อืม ไม่แล้วอยู่ตรงกลางคอแล้วคือผ่าตัดอะคุณพี่แล้วกรีดลงไปแล้วคือยังไงคอน้องจะต้องมีรอยผ่าอย่างนี้หรอกกลางคอ
อือหือ
มันไม่ได้คุณพี่
นี่ไงมีคนถามจากทางบ้านมาเลยบอกว่าถ้าผ่าแล้วมันจะเกิดรอยแผลหรือเปล่าสาวๆกลัวรอยแผลเป็น
อ๋อ
ครับ จริงๆเนี่ยในสมัยก่อนเป็นร้อยปีที่ผ่านมาเลยเนี่ยครับถ้าพูดถึงการผ่าตัดไทรอยด์เนี่ยครับมันก็จะลงแผลที่กลางคอเพราะต่อมมันอยู่กลางคอ
อืม
อือหือประมาณตรงไหนครับถ้าคุณหมอยก
นะครับแล้ว ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับตรงนี้เลยครับ
อ๋อเหรอตรงนี้เลย
ดีนะคะยังมีช่องให้คุณหมอได้จิ้ม
ใช่ ฮะ
คอสั้นไงธรรมดา
ครับ ทีนี้ใส่ครับ
แล้วแล้วมันก็เลยทำให้สาวๆไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะใส่ชุดเปิดคอเปิดอกมันจะเห็นเป็นรอยอย่างเงี้ย
โอ้ ใส่ไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันจะเป็นรอยกลางนี่นะ
อ่าฮะ
อุ้ยปัดปัดอย่างนี้ด้วยไม่
ครับ อืม
กรีดยาวอย่างนี้เลย
ได้เป็นตามนี้
ครับ
เอาแล้วอย่างนี้ตอนนี้มีวิวัฒนาการอะไรไหมคะทำให้การผ่าตัดเนี่ยคือเอื้อกับคนที่ใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันที่ไม่ได้อยากมีรอยแผลเป็นแบบนี้ด้วย
ครับ จริงๆในสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยครับมันมีการพัฒนาเครื่องมือที่เอามาช่วยในการผ่าตัดให้ดีขึ้นนะครับ
อือหือ
โดยเฉพาะคือต้องต้องต้องเรียนตรงนี้ก่อนว่าโรคไทรอยด์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นในผู้หญิงแล้วก็จะเป็นอายุประมาณ
ค่ะ
ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี
ครับ
อืม
ก็ยังเป็นกลุ่มที่ยังรักสวยรักงามอยู่นะครับ
อือหือ
ปัจจุบันเนี่ยเรามีการพัฒนาจากการผ่าตัดแบบเปิดธรรมดาที่มีแผลที่กลางคอเนี่ยเราเอาไปซ่อนไว้ตามที่อื่นนะครับ อย่างเช่นล่าสุดวิธีที่ใหม่ล่าสุดและเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมสูงก็คือการผ่าตัดไทรอยด์ทางปากนะครับหมายถึงว่าเราเอากล้องเข้าปาก
ส่องกล้องเข้าไป
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่มีแผลเลยเหรอคะ
อ๋อ
แผลอยู่ในปากครับ
อ๋อไปผ่าข้างในก็ก็ก็โอ
ใช่ครับ
โอ้
เคไงซึ่งจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นการผ่าแบบแผลเล็กการฟื้นตัวอะไรก็น่าจะง่ายด้วยอย่างนี้ไหม
ครับผม
อ๋
อ
โห
อแล้ว
ืม
นี่เป็นการผ่าตัดแบบใหม่แล้วค่าใช้จ่ายสูงไหมคะคุณหมอ
ก็สูงกว่าปกติประมาณสองเท่าอะครับ
อือหือครับผมแต่ว่าถ้ามองในแง่ของการรักษาถ้าเรากำลังไห่วเนอะมันก็น่าจะโอเคกว่า
อืม ใช อืม
ครับ
อืม
นะครับผม ราคาค่าใช้จ่ายแล้วในแง่ของการฟื้นตัว
อาจจะไม่ต่างกันมากแต่ว่าอาจจะไปทำงานได้เร็วกว่าเพราะว่าแผลมันในปากเนี่ยแผลจะหายเร็วกว่าที่บริเวณที่
อือหือ
อืม
กลางคออยู่แล้วนะครับ
ต้องวางยาสลบอยู่ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับต้องดมยาสลบ
อ๋อเพราะมันต้องนอนอ้าอย่างนี้แล้วก็แบบต้องอันนี้เข้าไปอืมครับผม
ครับ ฮะ
ถ้าอย่างนั้นตอนนี้อยากถามค่ะว่าจริงๆแล้วสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์เนี่ยเขาจะมีสิ่งที่ห้ามทาน ตอนนี้เนี่ยหลายคนเชื่อว่าทานไทรอยด์แล้วก็เป็นไทรอยด์แล้วก็ทานยากันอยู่
อืม
ครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามทานกะหล่ำปลีดิบอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องจริงไหมเกี่ยวกับโรคไทรอยด์
อืม ถามว่ากะหล่ำปลีดิบเนี่ยมันก็มีผลต่อไทรอยด์เหมือนกัน
ยังไงคะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันต้องทานเยอะมากๆเลยนะครับอย่างเช่น
เยอะมาก
ทานวันหนึ่งนี่เป็นหัวหัวอะไรเงี้ยครับซึ่งซึ่ง
ๆอ๋อ
คนกินไส้กรอกอีสานคงไม่กินกะหล่ำเยอะกว่าไส้กรอกนะครับ
โอ้ยคุณหมอก็ไม่แน่หรอกค่ะเขาอยากจะอิ่มอะนะคะคุณ
เออ
นะ
หมอเออ
<laughs> อ่าฮะ
ต้องทานเยอะมากจริงๆแต่ว่าอาหารตัวอื่นๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีการวิจัยที่ออกมาชัดเจนนะครับ
อือหือครับผม
ว่าห้ามทาน
ใช่ครับ
ครับผมนะครับก็คือแต่แต่ว่าจริงๆแล้วกินสุกก็น่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะ
โอ้
ฮะ
ครับผมมีคำถามเพิ่มเติมคนเป็นไทรอยด์บริจาคเลือดได้ไหม
อืม
อ๋อบริจาคเลือดได้ครับแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยคนที่เป็นไทรอยด์โดยเฉพาะไทรอยด์เป็นพิษควรจะควบคุมตัวไทรอยด์ฮอร์โมนให้ดีก่อนจริงๆนะครับ
อืม
อ้าวแล้วเราสามารถที่จะเจาะเลือดได้ต้องหยุดยาการทานยาประจำก่อนไหมคะสำหรับคนที่เป็นไทรอยด์
จริงๆมันมันมันไม่สามารถหยุดยาได้ครับครับก็อาจจะจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าบริจาคเลือดได้ไหมอาจจะบริจาคเลือดได้แต่ดีที่สุดก็ควรจะรักษามันจะมีเฟสของมันครับอาจจะรักษาให้หายก่อน
อืม อ่าเฟสที่หาย
หายได้
อืม
แล้วก็หยุดยาได้แล้ว
ครับ ใช่ครับหยุดยาได้แล้วก็
แต่ถ้ายังทานยาอยู่เนี่ยจริงๆก็รักษาตัวเองก่อนดีกว่า
ใช่ครับ
อือหือครับผม
อืม
ครับ
นะครับอ่ะอีกหนึ่งเพิ่มเติมอันนี้เป็นไทรอยด์อยู่แล้วถ้าตัวเองเป็นโรคไทรอยด์เป็นพิษแต่อยากมีลูกสามารถมีได้ไหมและลูกจะเป็นไทไทรอยด์หรือเปล่าเมื่อกี้คุณหมอพูดเรื่องกรรมพันธุ์
ค่ะ อืม
ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นไทรอยด์เป็นพิษเนี่ยครับสามารถมีลูกได้ปกติแต่ข้อสำคัญก็เหมือนกันนะครับเหมือนการบริจาคเลือดคือเราจะต้องควบคุมไทรอยด์ฮอร์โมนให้ปกติก่อนโดยการทานยาอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
แล้วก็ต้องคุมให้ได้ปกติเนี่ยอย่างน้อยหกเดือนนะครับ
ค่ะ
ถึงจะมีลูกได้โดยปลอดภัยนะครับ
ปรึกษาคุณหมอนี่แหละดี
คือ ถึงจะ
ใช่
กว่า
เรียกว่าหายขาด
ครับ ครับผม
และระยะเวลาเนี่ยพอเราทานยาไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีการลดระดับยาลงถูกไหมคะถ้าคุมฮอร์โมนได้ดีขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยหลายคนบอกว่าแต่ถ้าสมมติว่าตัดสินใจว่าจะตัด ไทรอยด์ทิ้งปุ๊บเนี่ยยานี้ก็ยังต้องทานอยู่ใช่ไหมคะคุณหมอ
อืม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะครับโดยส่วนใหญ่มันจะรักษาด้วยยาได้แต่จะมีคนไข้ส่วนหนึ่งที่การรักษาด้วยยาเนี่ยมันไม่ได้ผลจริงๆก็อาจจะ
อืม
อืม
ต้อง เอ่อ ชิฟไปเป็นการกลืนแร่หรือการผ่าตัดนะครับถามว่าถ้าผ่าตัดแล้วผ่าตัดออกทั้งหมดเลยมันต้องทานยาทดแทนเพราะเราไม่มีต่อมไทรอยด์
อืม อืม
อ๋
แล้วนะครับ
อ่า
อ
ไม่แล้วมีคนบอกว่าการกลืนแร่น่ากลัวมากคือแบบพอถ้าสมมติคุณหมอกลืนใช่ปะคือแบบ ห้ามอยู่ใกล้อ่ะคือห้ามอยู่ใกล้เพราะแบบรังสีจะออกมา
อ๋อมันเป็นเรื่องของรังสี อ่า
ครับครับก็ต้องมีการแยกไว้ช่วงหนึ่ง
จริงไหมคะคุณหมอ คุณหมอคุณหมอกลืนอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ครับผม
<laughs> ซึ่งตอนนี้คุณหมอน่าจะกลัวลิตามากกว่ามีคนถามว่าถ้าสมมุติว่ากินยาจน control ได้แล้วก็ไม่ต้องต้องถึงขั้นผ่าตัดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ สามารถหายได้ครับ
อ๋อ และหายได้เลยใช่ไหม
อืม
ครับ
หายได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็คือต้องคอยติดตามอยู่เรื่อยแต่ถามว่า
ต้องมาเช็คเลือดนี้
ก็ต้องมีคนมีคน
คือมันต้อง follow up ตลอดงี้
บางกลุ่ม ใช่ครับต้อง follow up ตลอดครับ
อืม
อ๋อครับผมนะครับคนที่เป็นไทรอยด์มักจะรู้สึกโมโหหงุดหงิดโวยวายง่ายกว่าคนธรรมดาทั่วไปเพราะอะไร
ก็เป็นเรื่องของฮอร์โมนที่ผิดปกติครับ
อ๋อน่าจะเหมือนตอนช่วงมีประจำเดือน
อ๋อ
อ่าประมาณนั้นครับ
<laughs> คือฮอร์โมนผิดปกติมาตีขึ้นตีลง
<laughs> วัยทองหรืออะไรเงี้ย อ่าฮะ
อ๋อเหมือนกัน
เกี่ยวเกี่ยวเลยเพราะมันเป็นมันเป็นตัวที่
เกี่ยวเลยครับ
control
เมตาบอลิซึม
แล้วแล้วคนใกล้ตัวเขาต้องควรทำไงอ่ะ
คนใกล้ตัวก็พาไปรักษาครับ
อ๋อเหรอแล้วแล้ว
<laughs> คุณ
<laughs> ช็อก
น่าจะเป็น
หมอคะ
เลยนะ
ครับผม
เออคุณหมอน่าจะแบบอ๋อเขาก็ต้องทำความเข้าใจ
<laughs> ต้องมาไปรักษาแต่เขาก็ต้องเข้าใจด้วยใช่ไหม
อ๋อพาไปรักษา
ใช่ครับ
คือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยไทรอยด์เนี่ยเมื่อเป็นหรือว่ามีข้อสงสัยว่าคุณจะเป็นเนี่ยคุณควรจะไปพบแพทย์เพราะว่า
อ๋อ อือหือ
มีอีกหลากหลายชนิดหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงวิธีการรักษาที่มีมากมายไม่ว่าจะเป็นการทานยาก่อนแล้วก็ไปถึงการกลืนแร่และมีการผ่าตัดให้เลือกอีกหลากหลายรูปแบบซึ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวผู้ป่วยขึ้นอยู่กับตัวชนิดที่เป็นด้วยถูกไหมคะคุณหมอ
ครับผม
นี่ไง
ครับผมนะครับอ่ะสามข้อหลักๆเมื่อสักครู่นี้ทวนอีกหนึ่งครั้งครับแต่ที่คุณหมอบอกให้ลองเช็คพฤติกรรมมีหงุดหงิดง่ายหนึ่งอันละ
อย่าได้ละเลย ค่ะ
ครับ
กินแล้วก็ไม่อ้วนกินเยอะยังไงก็ไม่อ้วนและอีกข้อหนึ่งคือ
ไม่อ้วน ครับ ก็จะขี้ร้อนอย่างเงี้ยครับ
ขี้ร้อนสาม
เคี้ยว
ฮะ
อันนะครับผมเคย
ร้อน
ครับ
ได้ยินมาเขาบอกว่าบางคนเป็นเนี่ยคือแบบถ้ามือมือสั่นอะเอากระดาษมาวางแล้วมือสั่นเลยเกี่ยวด้วยไหม
เกี่ยวครับ
อ๋อเหรอมันเป็นวิธีการพิสูจน์ได้
ครับก็จะมือสั่นก็จะแบบ
จะต่างกับพาร์กินสันไหมคะ
จะต่างกันลักษณะการสั่นจะต่างกันครับ
อ๋อ
ต้องไปแยกอีกทีหนึ่ง
อ่า ก็ว่าลองไป test ดูถ้าสมมุติว่าแบบ
ครับ
ไปแยกอีก
เนี่ยแหละมีสามข้อแล้วแล้วยังแบบมีเพิ่มเติมลองเช็คดู
อืม
นะครับก็ไปหาคุณหมอนะครับ
ค่ะ
เครียดง่ายนอนน้อยเสี่ยงไทรอยด์หรือเปล่า
อืมอย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่แรกว่ามันไม่มีปัจจัยที่เขาวิจัยออกมาได้ชัดเจนนะครับ
อือหือครับผม
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าถ้าสมมุติเครียดมากๆเนี่ยอาการมันจะกำเริบได้ง่ายกว่า
ยังไงคุณ ถ้าเป็นอยู่แล้วใช่ไหม
จริง
ครับใช่ครับ
ครับผมนะครับอ่ะงั้นกวนคุณหมอฝากปิดท้ายดีกว่าครับอยากดูแลตัวเองไม่อยากให้เป็นไทรอยด์ต้องทำไง
ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคอยสังเกตตัวเองนะครับว่าตัวเองมีอาการที่ผิดปกติอย่างเช่นที่ที่บอกไปคือ อ่ากินจุ
อืม
แล้วก็ขี้ร้อนหงุดหงิดง่ายหรือว่ามีก้อนที่คอหรือว่าคอเริ่มโตเนี่ยครับหมอแนะนำง่ายๆก็ไปพบแพทย์นะครับ
ค่ะ
อือหือ
เพื่อลองเช็คเลือดดูหรือว่าลองให้คลำคอดูว่ามีความผิดปกติที่ไทรอยด์ไหมนะครับ
ครับผมปรึกษาคุณหมอดีสุดนั่นเองนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ